បាទ กราบสวัสดีแม่อวังปโอน គ្រប់គ្រប់គ្នា ดูนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่เราจะนำธาตุอาหารไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรองในดินไปใช้ประโยชน์นะครับ นี่เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เป็นภูมิปัญญาที่น่าทึ่งนะครับ ดูนะครับ ในดินนี้นะครับ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ธาตุอาหารรองก็มีอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ทีนี้มันก็กระจายอยู่ในดินโดยทั่วไปหมดเลย ถ้าเราอยากจะรวบรวมธาตุอาหารในดินนี้ไปใช้งานนะครับ วิธีการอย่างนี้นะครับ ดู ให้ดูแบบนี้ ให้ดูไปที่ต้นไม้นะฮะ ต้นไม้ตรงไหนงามนะ ใช่เลยนะครับ นี่ดู นี่ มาดูต้นนี้นะฮะ เนี่ย ดูผักไชยาต้นนี้นะครับ เขียวงามดีมากเลยนะครับ เนี่ย นี่ มันงามได้เพราะอะไร มันเขียวงามอย่างนี้ได้เพราะว่ามันได้ไนโตรเจนสูงนะครับ ไนโตรเจนจากไหน ไนโตรเจนจากดินนี่นะฮะ นี่ ต้นไชยาต้นนี้นะครับ มันก็ดูดธาตุอาหารในดินนี้ขึ้นไป เนี่ย ธาตุอาหารทั้งหมดทั้งสิ้นที่มันอยู่ใกล้ต้นมันนะครับ ก็มารวมอยู่ในกิ่งก้านใบนะครับ ใบก้านกิ่ง นี่นะฮะ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ที่มีอยู่ในดินมาไหลรวมกันอยู่ในนี้นะครับ เราก็แค่ใช้ประโยชน์จากต้นไม้พวกนี้นะครับ ต้นพืชพวกนี้ มันเป็นผักเลยนะ ผักไชยาเนี่ย สุดยอดเลยนะ เนี่ย นี่ ต้นไม้เนี่ยเรียกว่ามหัศจรรย์ก็ตรงนี้นะฮะ มันรวบรวมปุ๋ยให้เรา รวบรวมปุ๋ยจากในดินให้เราเนี่ย นี่เห็นไหม เขียวงามขนาดนี้นะครับ เอาไปกินก็อร่อย ธาตุอาหารสูง ถ้าเราเอาพืชธาตุอาหารสูงตัวนี้ ไปหมักปุ๋ยนะครับ เราก็จะได้ปุ๋ยเร่งการเจริญเติบโตที่ดีมากๆเลยนะครับ นี่ เนี่ย สูตรนี้นะครับ ก็เขาทำกันทั่วไปแหละ เพียงแต่ว่าแล้วแต่ใครจะใช้นะครับ บ้านใครมีอะไรเยอะ ก็ใช้ตัวนั้น แต่ว่าที่เลือกต้นไชยา เพราะว่าต้นไชยาเนี่ย ธาตุอาหารสูงมากนะครับ แล้วก็เขียว เขียวงามแบบนี้นะครับ ที่บอกไปแล้วนะครับว่าอะไรที่เขียวงามแสดงว่ามันมีสารที่ทำให้เขียวงาม เราจะเอาสารอาหารที่มีอยู่ในนี้นะครับ ไปบำรุงพริกที่เรากำลังปลูกนะครับ พริกมะเขือที่เรากำลังปลูก ให้มันเขียวงามนะครับ นอกจากผักไชยาแล้วนะครับ นี่อีกตัวหนึ่ง นี่นะครับ กระถินนะครับ กระถินเป็นพืชตระกูลถั่วที่มีธาตุไนโตรเจนสูงมากนะครับ นี่ พื้นที่หลายพื้นที่นะครับเขาจะเอายอดกระถินพวกนี้ไปบดเป็นอาหารสัตว์นะครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะกันไปนะฮะ เราก็เอาจากที่เราสังเกตแล้วความรู้พื้นฐานพวกนี้ มาประยุกต์นะครับ พืช2ตัวนี้ธาตุอาหารสูงนะครับไนโตรเจนสูงแน่นอน เขียวงามแบบนี้เราจะเอาความเขียวความงาม แบบนี้นะครับ ไปเป็นปุ๋ยใส่พืชผักของเรา วิธีการก็แสนจะง่ายดายนะครับ เก็บมาสับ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 นะครับ แต่ตอนนี้ผมจะลองไม่ให้ไม่สับละเอียดดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไงบ้าง สับปั๊บนะครับ ก็เตรียมถัง นี่อันนี้ผมหมักไว้ก่อนแล้วพวกใบชายานะครับหมักไว้แล้วชุดหนึ่ง ชุดนี้จะเป็นชุดที่2ที่จะลงไป เราก็เอาชายานี่นะครับใส่เข้าไป นี่ อย่าลืมนะครับที่เราต้องการก็คือ ความที่มันเป็น ผักเขียวธาตุอาหารสูง นำมาย่อยไปเป็นปุ๋ยนะครับ เอาไว้ใส่พืชผักของเรา นี่กระถิน ใส่เข้าไป นะครับ สองตัวนี้ก็โอเคนะครับ ยอดเยี่ยมแล้วนะครับ และ อีกทริคหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับ บ้านใครนะครับอยู่ใกล้ตลาดนัด เกือบทุกตลาดนัดจะมีเขียงปลานะครับคนขายปลา เวลาขายปลาเนี่ยเขาจะมีการควักไส้ปลาขี้ปลาออก ไปขอเขานะครับ ส่วนมากเขาเอาทิ้งนะฮะ นี่ก็คือ หัวปลา ขี้ปลาไส้ปลา ที่เขาจะยังไงเขาก็ต้องทิ้งอยู่แล้วนะฮะ เอามา นี่ เพื่อเพิ่ม ประสิทธิภาพ ของการหมักปุ๋ย ผักใบเขียวพวกนี้นะครับ เอาขี้ปลาไส้ปลาพวกนี้มาด้วยอันนี้ไปหิ้วมานะครับ ตลาดนัดมีทุกตลาดนัดถ้าขยันนะครับ ไปเอามาได้เลย ส่วนมากเขาทิ้งกันนะฮะ เราเก็บประโยชน์จากนั้นมา แล้วก็มาเทใส่ นี่ ใครเสียดายก็ไม่ต้องทิ้งนะครับเอาไปต้มกินได้ถ้าใครกินเนื้อกินปลานะ แต่ถ้าใครไม่กินปลา ก็เอามาทำปุ๋ยนะครับนี่เห็นไหม โปะไปเลยนะครับเราโปะแบบนี้ นี่ เกลี่ยปิดหน้าไปเลย นี่ อีกไม่กี่วัน พวก ผักไชยา ใบกระถินก็จะถูกย่อยนะครับโดยจุลินทรีย์ธรรมชาตินะครับ โดยจุลินทรีย์ธรรมชาติมันจะย่อยพวกใบพวกนี้ ให้เน่าสลายกลายเป็นปุ๋ย ธาตุอาหารที่อยู่ในใบ ผักที่เราเก็บมานะครับ มันก็จะถูก สกัดออกมาในถังนี้นะครับ และ อีกเพิ่มประสิทธิภาพเข้าไปอีกด้วยนี่ เราไม่มีหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับ เราไม่ใช้กากน้ำตาล เราไม่ใช้น้ำตาลแต่ เราจะใช้ มูลสัตว์ นะครับที่ราคาถูกที่สุด ก็คือขี้ไก่นะครับ นี่ อันนี้เป็น หัวเชื้อปุ๋ยที่ใส่ได้ นี่นะ ในขี้ไก่นี้มันก็ดีอยู่แล้วนะครับ นี่ แต่ในขี้ไก่เนี่ยมีธาตุอาหาร ครบสมบูรณ์แล้วก็มีจุลินทรีย์ด้วย เราก็แค่เพิ่มมันเข้าไป นี่ ไม่ต้องเยอะนะฮะ <coughs> นี่ จะใส่เป็นชั้นแบบนี้เหมือนผมก็ได้นะครับเนี่ย ดูนะ มี กระถินมี ใบชายา มีเศษหัวปลาแล้วก็มีขี้ไก่ แค่นี้นะครับ ก็สุดยอดพดจงนะครับเขมรเขาเรียกว่าพดจงพดจงจะนับเรียงแก สุดยอด ปิดฝาทิ้งไว้ ทิ้งไว้กี่วัน ก็ทิ้งไว้จนกว่ามันจะย่อย จนกว่ามันจะเน่าใบไม้จะเน่าหมด เอาไปใช้ได้ นี่แหละ ง่ายๆนะครับ ใครมีอะไรใช้ตัวนั้นใครไม่มีขี้ไก่เอาขี้วัวใครไม่มีขี้วัวเอาขี้หมูใครไม่มีขี้หมูเอาขี้กูเอาขี้คน แล้วแต่นะครับแล้วแต่ ใหญ่เป็นคือบ้าน ก็เธอยั่วด้วยบาทเบอร์จองเธอก็เธอเบอร์จองเธอกับบาทเธอเต้ ติงกี้ยั่วบาท ถ้าไม่อยากทำก็ซื้อปุ๋ยเขาใช้เอานะครับ เตรงกริ้ว บาทกราบสวัสดี